สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ครับ ผมนายอัศวินลิ้มเลิกลำลึก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ วันนี้จะมานำท่านนะครับเข้าเยี่ยมชมนะครับรพสตเขาแก้วศรีสมบูรณ์ครับ แก้วศรีสมบูรณ์ของเรานะครับตั้งอยู่ในหมู่ที่ 11 ครับตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยเรามีหมู่บ้านรับผิดชอบทั้งหมด 7 หมู่บ้านด้วยกันนะครับประชากร 5,000 กว่าคน หลังคาเรือน 1,333 หลังคาเรือนครับตอนนี้เนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ปฏิบัติงานทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด 9 ท่านด้วยกัน ก็คือมีสายวิชาชีพ 6 ท่านนะครับแล้วก็สายสนับสนุน 3 ท่านนะครับซึ่งการทำงานตอนนี้ของเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านนะครับเนาะโดยเรามีวิสัยทัศน์ในการดำเนินงานของเราก็คือ เราต้องการเป็นหน่วยงานที่เป็นเลิศครับทางด้านการส่งเสริมสุขภาพ งานแพทย์แผนไทยนะครับโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการดูแลสุขภาพ โดยชุมชนมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการ เรามาเยี่ยมชมอาคารสถานที่ภายนอกของเรากันนะครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ มีภูมิทัศน์และการตกแต่งที่สวยงาม ตั้งแต่รั้วประตูทางเข้า และพื้นที่โดยรอบเป็นอย่างดีและมีความต่อเนื่อง บริเวณโดยรอบอาคารมีสนามหญ้าสระน้ำสวนสุขภาพสำหรับการออกกำลังกาย มีลานอเนกประสงค์ใช้สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆ การออกกำลังกาย มีเวทีเต้นแอโรบิกและมีอุปกรณ์เครื่องขยายเสียง มีสวนสมุนไพรที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2540 มีสมุนไพรมากกว่า 30 ชนิด มีบอร์ดให้ความรู้สมุนไพร เป็นที่แหล่งศึกษาข้อมูลด้านสมุนไพรของประชาชนเป็นอย่างดี ด้านหลังอาคาร เป็นบ้านพักข้าราชการสำหรับ2ครอบครัว มีโรงจอดรถทางราชการแยกเป็นสัดส่วน มีโรงพักขยะติดเชื้อ จุดเปลี่ยนชุด PPE และลานซักล้างตามหลักมาตรฐาน ด้านนอกอาคารมีห้องน้ำเสมอภาคสำหรับประชาชน ผู้พิการและผู้สูงอายุที่มารับบริการ
เรามาเยี่ยมชมกันต่อนะครับภายในอาคารรพสตเขาแก้วศรีสมบูรณ์ของเรานะครับ การออกแบบของเรานะครับมีความต่อเนื่องนะครับ โดยเรากำหนดเป็น master plan นะครับในการออกแบบในแต่ละห้องไว้แล้วนะครับ โดยเราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากทั้งจากภาครัฐนะครับ แล้วก็ภาคประชาชนที่รับการบริจาคในการทำบุญประจำปีครับ และในการพัฒนาเนี่ยก็จะมีการทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับตามงบประมาณที่เราได้รับนะครับ แล้วก็จากการทำบุญในแต่ละปีของเรานะครับ โดยแนวทางในการพัฒนาของเราเนี่ยนะครับยึดหลักในส่วนของเกณฑ์ของรพสตติดดาว แล้วก็ COVID Free Setting ครับผม
ห้องฉุกเฉิน ผ่านเกณฑ์มาตรฐานห้องฉุกเฉิน มีอุปกรณ์เพียงพอพร้อมใช้งาน มีการปฏิบัติตามหลักการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อในสถานบริการ มีระบบการระบายอากาศที่ดี มีมุมตรวจชันสูตรที่มีมาตรฐานแยกเป็นสัดส่วน ด้วยการออกแบบให้ใช้งานได้ตามมาตรฐานและมีความสวยงามอย่างลงตัว ห้องตรวจรักษาโรค ถูกออกแบบและปรับปรุงให้มีความสวยงาม และให้บริการได้ตามมาตรฐาน มีตู้เก็บเวชภัณฑ์ตามเกณฑ์งานเภสัชกรรม มีระบบการระบายอากาศที่ดี เป็นการสร้างความสุขทั้งผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการ ห้องตรวจพัฒนาการเด็ก เป็นห้องแยกเฉพาะสำหรับการตรวจพัฒนาการเด็กของอสม.นมแม่และอสม.ส่งเสริมพัฒนาการ ออกแบบมาเพื่อรองรับการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน มีอุปกรณ์การให้บริการอย่างเพียงพอ และยังใช้เป็นห้องสำหรับแพทย์ที่ออกปฏิบัติงานที่รพ.สต.เดือนละ 1-2 ครั้งอีกด้วย ห้องส่งเสริมสุขภาพ แบ่งพื้นที่บริการเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกเป็นจุดให้บริการตรวจฝากครรภ์ การให้คำปรึกษาต่างๆ ที่มีโต๊ะ เตียงตรวจครรภ์พร้อมให้บริการ ส่วนที่ 2 เป็นจุดบริการโรงเรียนพ่อแม่ ที่มีเอกสารความรู้สื่อการสอนสำหรับบริการให้ความรู้และฝึกปฏิบัติกับครอบครัวที่เริ่มตั้งครรภ์ การวางแผนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และส่วนที่ 3เป็นที่จัดเก็บตู้เย็นคลังวัคซีนโดยเฉพาะที่ได้มาตรฐาน และมีตู้แช่แข็งเก็บนมแม่ที่ได้จัดซื้อมาจากกองทุนตำบลนมแม่ เพื่อมาจัดตั้งธนาคารนมแม่ ที่ยังคงมีการดำเนินงานที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน ห้อง supply หรือห้องปราศจากเชื้อ มีการออกแบบตามมาตรฐานการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อที่ประกอบด้วย 3 ห้องย่อยที่ต่อเนื่องกัน โดยทุกห้องจะมีทางเข้าออกทางเดียว ส่งผ่านอุปกรณ์ระหว่างห้องทางหน้าต่าง เป็นไปตามมาตรฐานที่โรงพยาบาลแม่ข่ายกำหนด ห้องน้ำผู้รับบริการ ในส่วนของอาคารรพสต.มีห้องน้ำบริการผ่านเกณฑ์แยกห้องน้ำชายหญิงเป็นสัดส่วน มีประตูทางเข้าที่กว้างเพียงพอสำหรับรถเข็น ติดตั้งอุปกรณ์ราวจับสำหรับผู้สูงอายุ มีความสะอาดตามระบบ IC และตกแต่งอย่างสวยงามด้วยวัสดุในท้องถิ่น ห้องพักเจ้าหน้าที่ อยู่ชั้นล่างของอาคารรพสต.ถูกออกแบบเป็นห้องที่ยกพื้นสูงและนั่งกับพื้น มีโต๊ะญี่ปุ่นใช้ในการประชุมของเจ้าหน้าที่ รวมถึงการรับประทานอาหารร่วมกัน มีอุปกรณ์สำหรับพักผ่อนของเจ้าหน้าที่ มีเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องครัวสำหรับเจ้าหน้าที่ที่พักรับประทานอาหารกลางวัน และปฏิบัติงานนอกเวลาราชการในห้องนี้ ยังมีห้องน้ำของเจ้าหน้าที่แยกเป็นสัดส่วน และตกแต่งอย่างสวยงามสะอาดน่าใช้ ห้องปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เป็นห้องที่เจ้าหน้าที่ใช้ในการปฏิบัติงาน โดยมีอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์ที่พร้อมใช้งานสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคน มีตู้เก็บแฟ้มเอกสารทางราชการที่แยกเป็นหมวดหมู่ มีดัชนีแฟ้มกำกับที่ง่ายต่อการค้นหา มีการจัดเก็บแฟ้มเอกสารโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดาวเป็นสัดส่วน และยังได้จัดทำบอร์ดแสดงการวิเคราะห์ข้อมูลการดำเนินงานด้านสาธารณสุข 3 ปีย้อนหลัง ห้องประชุมรพสต.อยู่ชั้นบนของอาคาร แบ่งเป็นห้องประชุมเขาแก้วและห้องประชุมศรีสมบูรณ์ โดยห้องประชุมเขาแก้วเป็นห้องประชุมเล็ก ได้มีการจัดทำบอร์ดข้อมูลประวัติความเป็นมาของรพสต.ผังโครงสร้างการบริหารงาน วิสัยทัศน์ พันธกิจ หน้าที่ความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ ผังกำกับงานประจำปี ทำเนียบเจ้าหน้าที่ แผนที่รับผิดชอบ และ spot map ส่วนห้องประชุมศรีสมบูรณ์เป็นห้องประชุมใหญ่ที่มีการออกแบบโดยใช้วัสดุในท้องถิ่นเป็นเอกลักษณ์ที่ลงตัว จากงบประมาณทางราชการปี 2554 ร่วมกับการบริจาคเครื่องปรับอากาศ โต๊ะประชุมและเก้าอี้ประชุมของประชาชนในพื้นที่ มีอุปกรณ์เครื่องขยายเสียง เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ ที่พร้อมใช้งานในการจัดกิจกรรมต่างๆ และยังเป็นสถานที่เก็บรวบรวมโล่รางวัล ประกาศเกียรติคุณของบุคลากร และของรพสต.ห้องทันตกรรม อยู่ชั้นบนของอาคารรพสต.มียูนิตทันตกรรมที่ได้มาตรฐาน มีการบำรุงรักษามาอย่างต่อเนื่องสภาพพร้อมใช้งาน และยังได้จัดทำบอร์ดสุขศึกษาเกี่ยวกับทันตสุขภาพ รวมถึงบอร์ดแสดงการวิเคราะห์ข้อมูลด้านทันตสาธารณสุขในทุกกิจกรรมอีกด้วย
ครับเรามาต่อกันที่อาคารแพทย์แผนไทยนะครับ ซึ่งทางที่ผมกำลังเดินอยู่นี้ก็คือเป็นทางเชื่อมนะครับ เป็นทางเชื่อมบริการระหว่างอาคารเดิมนะครับของรพสตนะครับมาสู่อาคารแพทย์แผนไทย ซึ่งได้รับงบบริจาคนะครับจากทางประชาชน ซึ่งทำให้การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับหรือผู้รับบริการเนี่ยทำได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนของอาคารแพทย์แผนไทยของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยครับเราก็ถูกออกแบบนะครับแล้วก็เลือกโทนสีนะครับให้มีความกลมกลืนกันนะครับกับอาคารรพสตเดิมนะครับ ซึ่งการตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในตอนนี้เราก็ได้รับงบประมาณนะครับสนับสนุนจากเงินบริจาคนะครับของพระป่าอสมในปี 2561 นะครับเรามาเยี่ยมชมอาคารภายในกันนะครับ
ห้องตรวจสมุฏฐานหรือห้องตรวจแพทย์แผนไทย ที่แยกเป็นสัดส่วนสำหรับให้บริการประชาชน มีตู้เก็บเวชภัณฑ์สมุนไพรแยกเป็นหมวดหมู่ มีตู้แช่แข็งสำหรับจัดเก็บวัสดุสมุนไพรสด เช่น รูปประคบที่จัดทำเพื่อใช้ในคลินิกแผนไทย ห้องหัตถบำบัดหรือห้องบริการนวดแผนไทย ถูกออกแบบให้สปาที่ให้ความรู้สึกถึงความสบายและผ่อนคลาย จัดเตรียมบรรยากาศการให้บริการด้วยการเปิดเพลงบรรเลง เพิ่มกลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหย และจัดแสงไฟให้มีความอบอุ่น แต่ยังคงมีมาตรฐานในการรักษาความสะอาดและการบริการหัตถบำบัด ห้องธรรมานามัย หรือห้องจัดกิจกรรมแพทย์แผนไทย เป็นห้องโถงกว้างสำหรับใช้จัดกิจกรรมด้านการแพทย์แผนไทย เช่น การประชุมให้ความรู้แผนไทย การจัดกิจกรรมพอกข้อเข่า การฝึกปฏิบัติฤาษีดัดตน ห้องผัดผ้าหรือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับผู้มารับบริการ ที่มีตู้จัดเก็บที่แยกเป็นสัดส่วนด้วยล็อกเกอร์ เครื่องแต่งกายของผู้รับบริการ ผ้าปูที่นอนปลอกหมอนได้รับการดูแลทำความสะอาดเป็นอย่างดี ห้องอุสุม หรือห้องอบไอน้ำสมุนไพร เป็นห้องที่ตั้งตู้อบสมุนไพรที่ได้มาตรฐานรองรับการบริการของประชาชน โดยแยกเป็นสัดส่วนชายหญิง
ในส่วนของการพัฒนาระบบสุขภาพของตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ของเรานะครับ เรามีรพสตนะครับที่อยู่ในพื้นที่จำนวน2แห่งก็คือรพสตเขาแก้วศรีสมบูรณ์และก็รพสตบ้านสามหลังครับร่วมขับเคลื่อนนะครับโดยผ่านการดำเนินงานของกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขและสุขภาพในหลาย ๆ ด้าน ได้รับรางวัลเป็นเชิงประจักษ์ดังต่อไปนี้
ปี 2560 รับรางวัลชนะเลิศ หมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพลดเสี่ยงลดโรค ระดับเขตสุขภาพที่ 2 และรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมสุขภาพชุมชน ตำบลจัดการสุขภาพดีเด่นภาคเหนือ ปี 2563 รับรางวัลชนะเลิศระดับเขต รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภาคเหนือ การประกวดพื้นที่ต้นแบบชมรมผู้สูงอายุด้านการแพทย์แผนไทย ปี 2565 รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 ตำบลที่มีระบบการส่งเสริมสุขภาพดูแลผู้สูงอายุระยะยาว Long Term Care ระดับจังหวัดสุโขทัย
พสต.เขาแก้วศรีสมบูรณ์ได้ดำเนินการตามนโยบายต่างๆของกระทรวงสาธารณสุข ในการยกระดับคุณภาพการบริการของหน่วยบริการสามารถผ่านเกณฑ์และการประเมินต่างๆได้รับรางวัลเป็นเชิงประจักษ์ดังต่อไปนี้
มาตรฐานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดาวชนะเลิศ ต้นแบบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพติดดาวระดับเขตสุขภาพที่ 2 ในปี 2560 และชนะเลิศ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพติดดาว ที่มีคะแนนสูงสุดของจังหวัดสุโขทัยในปี 2563 และผ่านการประเมินโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดาว จากสสจ.สุโขทัยล่าสุดในปี 2565และได้รับรางวัลพื้นที่ต้นแบบดีเด่นแห่งชาติ ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือก ประเภทโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลระดับเขตสุขภาพที่ 2 ปี 2564
รพ.สต.เขาแก้วศรีสมบูรณ์นั้นเป็นรพ.สต.ที่มีความโดดเด่นมากและเป็นต้นแบบในหลายๆเรื่องด้วยกันรวมถึงยังเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของหน่วยบริการปฐมภูมิทั้งในระดับจังหวัดและระดับเขตสุขภาพที่2มีความโดดเด่นในด้านเรื่องของตำบลจัดการสุขภาพมีความโดดเด่นในเรื่องของชมรมผู้สูงอายุต้นแบบมีความโดดเด่นทางด้านแพทย์แผนไทย
รพ.สต.แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่มี คุณภาพนะครับ สามารถเชื่อมต่อประสานงานได้กับเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์อสมในทีมงานสังกัด แล้วท่านก็ในทีมงานทุกคนนะครับ การแพร่ระบาดของโควิด ซึ่งยังหนักในช่วงแรกๆ ทีมงานสาธารณสุขทุกคนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะท่านผอ.อัศวินนั้น ท่านก็มาคลุกคลีกับทางอำเภอตลอด พวกเราทำงานร่วมมือกันเป็นอย่างยิ่ง
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์เป็นหนึ่งในเครือข่ายบริการสุขภาพที่สำคัญของครับทุ่งเสลี่ยมนะครับ ศักยภาพของทีมของรพสตเขาแก้วศรีสมบูรณ์มีมากขึ้นแล้วก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การทำงานที่ผ่านมาของรพสตเขาแก้วเนี่ยก็จะเน้นด้านของปฐมภูมิ ก็เน้น ความร่วมมือของประชาชนของภาคีเครือข่ายนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเจ้าหน้าที่ของรพสตเขาแก้วศรีสมบูรณ์ก็ร่วมกับทีมงานของโรงพยาบาลเองในการเป็นทีมพี่เลี้ยงในการพัฒนาให้รพสตได้รับการพัฒนาจนครบ 100% นะ
ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งของสาธารณสุขอำเภอทุ่งเสลี่ยมเรา เพราะว่ามีการพัฒนาในหลาย ๆ ด้านทั้งทางด้านของการบริหารครับมีการพัฒนารูปโฉมและภาพลักษณ์ของรพสตให้น่าอยู่น่าทำงาน เหมาะสมกับการให้บริการของประชาชน มีการนำปัญหาของชุมชนมาแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม มีการจัดบริการที่ได้มาตรฐาน ให้บริการแก่ประชาชนตามแนวทางใกล้บ้านใกล้ใจครับในส่วนของ ในการประกวดรพสตดีเด่นระดับประเทศในครั้งนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเราจึงขอสนับสนุนให้รพสตเขาแก้วศรีสมบูรณ์นี้ได้รับคัดเลือกเป็นรพสตดีเด่นระดับประเทศในปี 2565 ต่อไปขอบคุณครับ
และนี่คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ ที่สุดของการดูแลสุขภาพ ที่สุดของการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน สวัสดีครับ